เที่ยวสงขลาบอกเลยงานนี้มีแต่บันเทิง ทุกคนเมื่อกี้ ปีนดีกับเทเตอร์พาฉัน ไปทางผิด
โอ้โห ใกล้ละใกล้ละเร็ว เบิร์ด เอ้ยเร็วจะถึงแล้ว นี่แหละที่เด็กสงขลามาเช็คชื่อกันเนี่ย
โอ้
อ๋อ
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่ไงนี่ไงลองดูลองดูไหมว่าเช็คไหมเช็คไหมเช็คแล้ววะ
เห็นไหมไปดูนะ ไปดูนะอ่ะลุ้น
วงเวียนเช็คชื่อ
เช็คชื่อส่วนใหญ่เหมือนอย่างที่บอกเมื่อก่อนเราก็มาแบบพักผ่อนอะไรเงี้ยบรรยากาศมันก็จะมากิจกรรมครอบครัวอะไรต่างๆเนาะ
มาทำอะไรนะ
ร้องคาราโอเกะร้องคาราโอเกะ
และทั้งหมดนี่ลักพาทัวร์สงขลา
ลักพาทัวร์
โอ้ อะไรเนี่ย
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
แต่เช้า
มาเลยครับ
ไม่ได้เช้าธรรมดาเช้ามืดด้วยเนี่ยทำไมบ้านพี่มืดจังวะ
ยังไม่ถึงบ้าน
อ๋อเหรอสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการลักพาทัวร์
ยินดีต้อน พาทัวร์ รายการที่จะพาคุณแล้วก็ผมเนี่ยไปเปิด experience ใหม่ๆในที่ที่คุณอันไม่เคยไปมาก่อน
EP นี้ตามคำเรียกร้องของเฟิร์สเลย
เออ เออ
อันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านเกิดพี่กับพี่เตอร์
แต่จริงๆนี่ยังไม่อยากกลับเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงเปล่า
เออ
จริงหรือเปล่า
จริงมันอยากอีกอะ
มันอยากเติมอีกอ่ะ
โอ้โห
มันอยากเติมอีก
มันอยากเติมอ่ะ
เอาปะ
เออได้ปะล่ะ
ได้ปะ
ไปปะล่ะ
ไปบ้านพี่ปะล่ะทางนั้นอะ
โอ้โห
เออ
ไปบ้านเทเตอร์อะ
ไปไหมล่ะ
ไปไหมล่ะ
เอาดิ
โอเคไปกันเลยครับก็คือ
ไปเลยงั้นไป
อ๋อ
จังหวัดสงขลา
สงขลา
แล้วก็ที่แรกของจังหวัดสงขลาวันนี้เรามาดูแสงแรกของจังหวัดสงขลากันก่อน
อ่าแสงแรก
มัน
ที่นี่
ของวันเลย
วันนี้เราอยู่กันที่เขาคูหาอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยวกันวันนี้ก็คืออยู่กันที่บ้านเกิดของพี่นี่แหละ
อ๋อเขาคูหา อืม
เดี๋ยวจะพาไป
วันนี้แบบเต็มวันเต็มแม็กกันเลย
เอาซะเช้าเชียพระจันทร์ยังไม่หายเลยเนี่ยรีบเลย
เช้าเลย โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูแสงแรกของจังหวัดสงขลากัน
อืม
แสงแรกที่คูหาเนี่ยเป็นแสงที่สวยที่สุดในสงขลา
อืม
แล้วจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญอย่างที่เตอร์บอกว่า
ใช่
อืม
มันเป็นจุดหนึ่งของจังหวัดสงขลาที่นักท่องเที่ยวเนี่ยสนใจมากที่จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน
แล้วบางทีก็มีแบบมากางเต็นท์ด้วยนะ
หรอ
ใช่เพื่อที่จะดูแสงแรกเลย
อ๋อ
ไปตั้งใจเดินดีกว่าเดี๋ยวเราจะไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้น
ทุกคนเมื่อกี้ พี่อินดี้กับเทเตอร์พาฉันไปทางผิด
โอ้โห
จาก 15 นาทีปาไปเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ยกว่าจะถึง
กลายเป็น มาอย่างน้อยแล้วก็มาทางถูกละ ใกล้ละใกล้ละเร็ว เบิร์ด เอ้ย เอ้ยเร็วจะถึงแล้ว
ใกล้แล้วเหรอ
ใกล้แล้วมา3 2 1ฮึบ เฮ้ยแสงกำลังสวยเลยเฟิร์ส
วู้
เป็นไงบ้าง
สวยมากดูไปดิอย่างกระแสงพระเจ้าอย่างกระแสงในมีมที่เป็นแบบฮออย่างเงี้ย
เพราะวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะที่เราจะเริ่มต้นไปท่องเที่ยวกันในจังหวัดสงขลาที่เป็นแค่ที่แรก
ใช่
นี่ไม่ใช่คนพื้นที่ยังรู้สึกว่าที่นี่แม่งสวยมากเลยอะเอาจริงอะขึ้นแค่15 นาทีอะไม่ไกลเลยนะทุกคนแต่ถ้าไม่หลงอะ
ค่ะ
<laughs>
ถ้าไม่หลงอะแป๊บเดียวถึงขึ้นถ้าเทียบกับที่อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยขึ้นง่ายแล้วก็ใช้เวลาไม่นานแล้ววิวแบบโอ้พระเจ้ามองนี่สวยมากๆหมอกเมือกอยู่ตรงนั้นฮะไกล
เออ ใช่ แล้วฝั่งนี้ถ้ามองฝั่งนี้เป็นทิวป่าสนด้วยเห็นไหม
ๆตรงนี้ทิวป่าสนอันนี้ก็สวยอีกแบบนึง
เขียวเขียวสวย อันนี้ก็สวย
เหมือนไม่สูงนะแต่คือสูงมากเลยนะ
สูง
เหมือนเดินขึ้นมาไม่สูงอ่ะ
โอ้ยพลังพร้อมแล้วไปต่อที่อื่น
มาก่อนไปที่อื่นไปห้องน้ำก่อน
<laughs> ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ปวดฮะ ปวดฮะไม่ไหวแล้วครับ
โอเค ไป
ไป
สวยจังเว้ย
หลังจากที่เราลงจากเขาคูหาแล้วเป็นไงบ้างเหนื่อยเนาะ
เหนื่อยหิวมาก
อ่ะมาก่อนที่เราจะไปเที่ยวสถานที่อื่นๆในจังหวัดสงขลากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ถูกต้อง
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนอาหารเช้าที่นี่ขึ้นชื่อมากเป็นร้านติ่มซำเคยกินไหม
เคยกินไหม
เคยแต่ว่าไม่เคยกินที่นี่
ใช่
ร้านเนี่ยพิเศษมากๆเลยนอกจากติ่มซำอร่อยแล้วอ่ะร้านอ่ะจะตกแต่งไปด้วยของเก่าที่ให้เห็นแบบบรรยากาศเก่าๆด้วย
ถูก ไปแล้วมันยังได้รับรางวัลด้วยน้องเตอร์เนาะ
singora guide
โอ
ร้านเด็ดเลย
้
โอเค
ต้องลองแล้วป่ะ
ไปไปเลย
ไป หิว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 ข้าม ไปไปไป หิวอะดิหิวอะดิไปเลยไปนั่งเลย
เนี่ยรู้ว่าหิวสั่งรอไว้แล้วเนี่ย
มา โห
โอ้ย
ไป
เลิศมากๆน่ากินทั้งนั้นเลย
เออ
แต่ละอย่างเด็ดทั้งนั้นนี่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 อันนี้
เออ
ไป
บักกุเต
บักกุเต
ของขึ้นชื่อเลย
มันคืออะไรฮะ
มันคือเป็นเหมือนซุปที่มีแบบกระดูกหมูมี
อ๋
เออ
สมุนไพรเป็นออกฝั่งทางมาเลมาเลหน่อยก็นี่นี่นี่
อ
นี่ฝั่งนี้ไป
ขาหมูหม้อดิน signature ของร้านนี้เลย
หรอ
ใช่ดูขาหมูดิ
โอ้
ว้าว
นี่เปื่อยๆเลย
ย ฉ่ำจัดจัดเลย
อ่ะ
เอาเลยใช่ไหมเอาเลยใช่
เอาเ
อ่ะจัดไป
ไหม
ลย เป็นไงสมกับรางวัล singora guide ไหม
สมและสมความเหนื่อยด้วย
โอ้โห
ตั้งแต่ลงมาเจออย่างนี้รอดแล้ว
หายเหนื่อยเลยเนาะ
หายเหนื่อยเลยว่าแต่รูปที่ถ่ายมาที่เขาคูหา
ได้บ้างปะ
สวยเลยนะเห็นปะ
ไหนดูสิ
ไหนดูดิ
โอ้โห
ในวิดีโอ
โอ้
อยากจะบอกว่าจริงๆในพาทัวร์ตอนนี้ มีการรีวิวท่องเที่ยวแล
อื้ มเออ
ว เพราะรูปที่เราไปถ่ายที่เขาคูหามาฮะเราก็จะไปรีวิวเช่นกันซึ่งได้แต้มเราก็ไปแลกส่วนลดอาหารแล้วก็ส่วนลดแบรนด์ดัง
อืม ถูกต้อง
ต่าง
อย่างนี้ผมก็ถ่ายแล้วก็เอาไปโพสต์ได้ด้วยดิ
ๆใช่ได้เลย
ก็จะได้แต้มเหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
โอ้
งั้นเดี๋ยวสถานที่ต่อไปเนี่ยโอ้โหที่สวยๆทั้งนั้นเลยถูกไหม
ใช่ผมจะบอก
หรอ
เดี๋ยวเรามาแข่งกันถ่ายแล้วก็โพสต์ลงไปเพื่อเอาแต้มโอ
คุณเลย
อ่าได้ดีได้ดี
เคไหม
เพราะว่าผมจะพาคุณไป
โอเค
street art เมืองสงขลาที่เห็นทั้งงานศิลปะทั้ง
อืม
อืม
เมืองเก่าทั้งวัฒนธรรมเยอะมาก
โอ้ อ่ะงั้นตอนนี้กินกันก่อน
ได้เลย
มา
นี่คือข้างบนของร้านติ่มซำ
อืม
ข้างบนก็จะมีแบบภาพเก่าๆแล้วก็พวกของเก่าเยอะมากเลยเหมือนพิพิธภัณฑ์เลย
อ๋อ เฮ้ย
นี่ไงมุมนี้ดี
มุมถ่ายรูปถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
มา
เอามา
ถ่ายให้หน่อยเอาไปรีวิว
เตอร์ไปนั่งฝั่งนั้น
เดี๋ยวผัดกันเออ เนี่ย
ไปลงรีวิวดีกว่า
อืมได้แล้ว
ไปไปต่อ
สวยไหม
ได้ไหม
เอ้ยได้เลย
โอเค สงขลาสู่เมืองมรดกโลก
สวยนะเนี่ย เออ
เดี๋ยวเอาลงโพสต์รีวิวได้เลยนี่ตรงนี้นะก็คือเป็นย่านเมืองเก่าของเมือง
จริง
เออ
สงขลาเนี่ยมันจะมี3ถนนหลักๆด้วยกันเลย
ใช่
ถนนนครในนครนอกแล้วก็ถนนนางงามแล้วก็มีทั้งอาหารทั้ง
อืม อ๋อ
street art เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่า
หรอเออไปหาอะไรกินเล่นกันไหมถ่ายรูปด้วย
เออดีไป
อันนี้คือใครอ่ะ
ไหน
ตะพานบุญไงตะพานบุญที่อยู่กับมโนรา
ตะพานบุญ
ตาพรานบุญ
พานบุญตาพานบุญอ่ะ
ตาพาน
พราน
เขาเรียก
บุญเขาเป็น
บุญ
ใช่
ใครอ่ะ
ถ้าในเรื่องนางมโนราพรานบุญก็คือพรานที่ไปจับตัวนางมโนราเขาจะมีแฟนชื่อนางทาสี
เออถือว่านี่เป็นสิ่งที่แบบคนใต้เคารพนับถือนะ
ใช่เขานับถือแล้วก็เป็น
เออเคารพ
อ๋อ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ
นับถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เหรอ
ใช่แล้วก็มันจะมีวัดพรานบุญดังๆอ่ะจะอยู่ที่
ใช่ อืม
อืม
นคร
อืม อืมอืมอืม ดีเนาะพี่เนาะอากาศดีเนาะ ลมเนี่ยเข้ามาปุ๊บปุ๊บอะไรอะดูหน่อยโอ้ยขาไม่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ญี่ปุ่นเวอร์
ใช่แล้วทำไม
เออ พักแล้วได้รูปเต็มเลยอ่ะไง
ดี
โอ้โหโคตร feel นี่ทองแดง
โอ้ เป็นไงล่ะ
นาน
เราเอาไว้รีวิวใน patois.com นะครับเพราะว่าตอนนี้ patois.com เขามีรีวิวการท่องเที่ยวแล้ว ตอนนี้ patois.com เรามีรีวิวท่องเที่ยวแล้วนะครับ เพียงเขียนรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวพร้อมใส่รายละเอียดต่างๆอาทิใส่รูปวิดีโอ ให้คะแนนช่วงเวลาเดินทาง ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เปิดวันไหนบ้าง ซึ่งถ้าหากรีวิวดีก็จะได้เป็นรีวิวคุณภาพอีกด้วยนะฮะ ซึ่งเราสามารถกดไลค์และก็คอมเมนต์ได้ด้วยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว รับ point ให้สะสมแบบง่ายๆกันไปเลยครับ หากสร้างสถานที่ใหม่จะรับ point ไปเลยถึง 30 แต้ม ถ้าเป็นการรีวิวก็จะได้ 10 แต้มครับ ซึ่งรีวิวการท่องเที่ยวนี้ได้ point เยอะกว่ารีวิวทั่วไปด้วยนะ และ point เนี่ยครับเราสะสมได้จำนวนหนึ่งเราก็เอาไปแลกเป็นส่วนลดโรงแรมท่องเที่ยว ส่วนลดน้ำมันพีทีกาแฟพันธุ์ไทย อาหารแบรนด์ดังต่างๆ แล้วก็ด้านสุขภาพความงามหรือไลฟ์สไตล์ความบันเทิง ตั๋วชมภาพยนตร์อย่างเงี้ยได้ด้วยนะ และของรางวัล PT ที่เยอะแยะมากมายเลยครับ อย่าลืมนะครับมารีวิวท่องเที่ยวที่ patois.com นะครับ
เดี๋ยวที่เราไปเนี่ยจะไปดูวิถีชีวิตชาวประมงที่เกาะยอเคยได้ยินป่ะเกาะยออ่ะ
เออ
เคยแต่หมูยอ
อันนี้เกาะยอหมูยออยู่อุบลเกาะยออยู่สงขลา
โอเค
เออ สมัยก่อนที่เราเรียนอยู่ที่เนี่ยมันจะมีอยู่ที่หนึ่งที่เด็กนักเรียนทั่วสงขลาเนี่ยเขาจะรู้กันแล้วเวลาเรียนเนี่ยคือเราต้องไปเช็คชื่อตรงนั้นเออ
อ๋อ
หรอ
มันจะเป็นประติมากรรมเนาะแบบแล้วเหมือนเราเวลาขับรถไปจะเช็คชื่อเราก็ต้องขับวนตรงนั้นไปแล้วก็บอกอินดี้มาครับเงี้ยหรือไทยเฟิร์สมาครับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
หรอ
ใช่
เออรู้หมดรู้หมด
ทุกโรงเรียนเลยจะรู้ว่าตรงนี้คือวงเวียนเช็คชื่อพอเลิกเรียนตอนเย็นอ่ะเราก็ต้องไปเช็คชื่อไปวนโรงเวียนกัน
ใช่ เออ เอออยากไปไหมอยากเช็คชื่อไหม
ไปดีไปดีอยากเห็นอยากเห็น
เอ
เออลองเช็คชื่อว่า
อไป นี่แหละนี่แหละ
นี่แหละ
ที่เด็กสงขลามาเช็คชื่อกันเนี่ย นี่จุดนี้เลย
นี่แหละที่เขาเรียกว่าวงเวียนเช็คชื่อเห็นไหมมันจะเหมือนอาจารย์นั่งเปิดหนังสืออะรอเช็ครายชื่ออะ
วงเวียนเช็คชื่อ ใช่ แล้วเดี๋ยวคอยดูนะตอนเลิกเรียนนะเด็กก็จะวนตรงนี้ก็จะบอกว่าอีดี้มาครับ
เปิดรายชื่ออะ ใช่
อยากรู้
ไงล่ะ
เด็กเยอะ
จริงๆเฟิร์สมาครับ
โอเคนะ
เก็ตเตอร์มาครับเนี่ย
อีดี้มานะครับนี่
แล้วพอ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่ไงลองดูแล้วเช็คไหมเช็คไหม
เห็นไหมคอยดูนะ คอยดูนะอ่ะลุ้นลุ้น
เช็คแล้ววะ เช็คป่าวะ
ลุ้น เห็นไหม เห็นไหมล่ะ
เช็คชื่อจริงด้วยเห็นไหมล่ะวงเวียนเช็คชื่อ
เช็คชื่อ อ่ะโอเคไปเช็คชื่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรกันบ้างครับ
จะพาไปดูวิถีชุมชนของเกาะยอเลี้ยงปลากระพงขาวอะค่ะก็คือ
ขึ้นชื่อที่เขาบอกว่าเป็นปลากระพงสามน้ำถูกไหม่ก็จะมีน้ำอะไรบ้างครับ
ใช ก็คือน้ำจืดน้ำกร่อย
น้ำจืดน้ำกร่อย
น้ำเค็ม
แล้วก็น้ำเค็มก็จะเป็นที่ขึ้นชื่อเนาะมันก็จะปกติที่อื่นมันก็จะเป็นเลี้ยงอีกแบบหนึ่ง
เลี้ยงแบบ
ครับผม
ในบ่ออะค่ะนี้เลี้ยงตามธรรมชาติก็คือปลากระพงสามน้ำ
ในบ่อปกติ ครับ
ของเกาะยอจะได้ GI แล้วด้วยอะค่ะ
ครับครับผม อ๋อ GI
GI
ก็คือเป็นเครื่องหมายสิ่งหนึ่งที่เป็นแบบว่าตัวการันตีว่าพื้นที่นั้นถ้าได้สินค้า
การันตี
GI ก็คือมีเฉพาะ
จุดนี้จุดเดียวเท่านั้น
จุดนี้จุดเดียวคือถ้าจะมากินปลากระพง
ใช่
GI ก็คือต้องมาที่นี่เท่านั้นถูกไหมครับ
ใช่ใช่
ว้า
อ่ะ
ว
งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเลี้ยง
ไปเที่ยวกันไปดู
ไปดูดีกว่าเขาเลี้ยง
ไป
ใช่ใช่
ยังไง
ตามเลยไปเลยครับ
อันนี้เป็นกระชังปลาที่เราเลี้ยงตามธรรมชาติใช้เสาหลาโอนยึดปักลงไปในดินเลยอะค่ะถ้าว่าที่อื่นเขาเลี้ยงตามบ่อดิน
ปักลงไปเลยอ่ะ
แล้วก็เขาใช้ทุ่นลอยอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็เราเลี้ยงตามธรรมชาติปลามันมีสามน้ำรสชาติมันจะเนื้อนุ่มหวานมันแล้วก็จะไม่มีกลิ่นสาบโคลนนะคะ
ใช่ ยังไม่ได้กินอาทิตย์นี้
อันนี้เราจะพาไปดูไซนั่งไซที่เขาดักกุ้งตามธรรมชาติเนี่ยค่ะ
ใส่นั่ง โอ้แต่ใส่นี่โหสุดลูกหูลูกตา
ครับ
ใช่มันเป็น
มากเลยเนี่ย
จะมีเจ้าของแต่ละคนนะคะ
เนี่ยเอาจริงๆขึ้นมาที่เนี่ยเมื่อกี้เราดูเหมือนจะร้อนเนาะแต่พอขึ้นมาเนี่ยโอ้ลมบรรยากาศอะไรต่างๆไม่แปลกใจว่าทำไมแบบว่ามีโฮมสเตย์อะไรต่างๆเกิดขึ้นเนาะเพราะ
อืม เออ เออ
ส่วนใหญ่เหมือนอย่างที่บอกเมื่อก่อนเราก็มาแบบพักผ่อนอะไรเงี้ยบรรยากาศมันก็จะมากิจกรรมครอบครัวอะไรต่างๆเนาะ
มาทำอะไรนะ
ร้องคาราโอเกะร้องคาราโอเกะ
คือช่วงเย็นๆจะพระอาทิตย์ตกอะค่ะเราจะพาครอบครัวมานั่งเที่ยวที่ขนำตก
อืม
ครับ
ปลามันตกปลาเปลี่ยนบรรยากาศ
อืม
ครับ
ผ่อนคลายอะค่ะ
อืม
อืม
หรือว่ามา
ก็คือ
ร้องคาราโอเกะร้องคาราโอเกะ เพราะจริงๆแล้วที่เกาะยอเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ทำอาชีพอื่นไม่ค่อยได้เนาะนอกจากทำประมงแล้วก็ขายของ
แล้ว
อืม
ถูกไหมครับ
ก็ทอผ้า
ทอผ้าทอผ้าทอเกาะ
อ๋อทอผ้าผ้าทอ
เอาปลาก็มี
ยอ
เกาะยอ
ใช่ใช
ถูกไหม
อ่
ดัง่มาก
ใช่ผ้าทอเกาะ
า
ชื่อดัง
ยอดัง
เอาดังอยู่โอ้
เกาะยอ
ช่วงนี้ก็คือใน TikTok ในช่วงโซเชียลเนี่ยเขาก็มีแบบว่าผลิตภัณฑ์แปรรูปเหมือนกันเนาะจากปลากระ
อืมอืม
ใช่
พงนอกจากที่แบบว่าจะเอาไปทำกินสดอะไรต่างๆหนังปลากระพงถูกไหม
อืม อ๋
หนังปลากระพงทอดกรอบ
เอาไปแปรรูปได้อีกแล้วก็เหมือนจะได้ยินเป็นข้าวเกรียบปลากระพงอะไรพวกเนี้ยด้วย
เขาเก็บด้วยเหรอครับ
ใช่แบบมันแปรรูปได้หลายอย่างหนังปลากระพง
ใช่ หนังปลากระพงใช่
ไม่เสียของจริงๆอ่ะ
ยังไงก็แล้วแต่ถ้านึกถึงปลากระพงก็ต้องปลากระพงเกาะยอเท่านั้นเนาะพี่สาวเนาะนี่แหละของดีเกาะยอสงขลาบ้านเราเนาะเตอร์สุดยอดจริง
ใช่
มาแล้วจะรู้อยู่แล้วจะรัก
เอ้ย
แล้ว
ๆยอด
คมอีก
มากินปลากระพง
โอ้ไป
แล้ว
ไปดูให้อาหาร
ไป
ไป
ปลาดีกว่า อันนี้ก็คือกำลังให้กระชังนี้อยู่เนาะ
อันนี้กระชังตา5 เซนนะคะ
ครับผม
เป็นปลาใหญ่
อ๋อคือปลา
ไอ
โอ้ยใหญ่
ตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่
แล้ว
แต่นี้มีประมาณกี่ตัวได้ครับพี่
ประมาณ250 ตัว
โอ
โอ้้
ปลาแล้วเดี๋ยวผมจะได้ชิมปลาไหมเนี่ยได้ชิมไหม
ได้ชิมได้ชิม
ได้หรอ
โอเคโอ้โห
มาครั้งต่อไปได้ชิม
เอาได้หรออยากกินน้ำลายสอน้ำลายสอ <laughs> อยากจะรู้มากปลากระพงที่นี่เกาะยอสามน้ำจะนุ่มแค่ไหนจะอร่อยกว่าปกติแค่ไหนเดี๋ยวลองไปดู
ไป ไปดู
นี่ได้กินแล้ว
เนี่ยพี่สาวจัดให้แล้วเนี่ย
ยังไงล่ะได้กินเลย
เขาบอกว่าเนื้อมันนุ่มกว่าที่อื่น
ใช่ แล้วก็จะหวานกว่า
หวานกว่าด้วย
โอ้โหนี่เนื้อใสมากดูดิดูดิ
อุ้ยใส่จริง
หวานแน่ๆหวานแน่ๆชิมเลยแล้วกัน
ลองดูลอง
สวบ
สมคำล่ำลือคุณลองคุณลองคุณลอง
ลาดซื้อ น้ำลายสอ
อืม
โคตรดีเลย
หวานจริง
ก่อนจริงโจ
ช
น
น
อร่อยไม่แพ้กันเลยอ่ะ
ขนาดเอาไปทอดแล้วนะ ยังนุ่มเลยอ่ะแล้วก็หวานเลย
ใช่แล้วที่นี่ข้าวทอดแบบแป้งบางๆอ่ะแล้วที่เห็นฟูๆอ่ะคือเนื้อมันเต็มๆโอ้ยดีมากถ้าคนที่ชอบธรรมชาติแล้วเนาะมาอยากมาสัมผัสวิถีชาวบ้านนะที่นี่คนที่นี่ก็เป็นมิตรอีกเหมือนกันบรรยากาศดีอาหารอร่อยแล้วเป็นอาหารที่หากินที่อื่นไม่ได้อีกด้วยนะปลากระพงสามรสได้
คือเนื้อปลา ครับ ใช่
GI ที่นี่
ปลากระพงสามน้ำ
สามรส
ตามน้ำ
ปลากระพงสามน้ำ
เป็นไงบ้างเฟิร์สสำหรับสงขลา
ชอบมากได้อีกมูดหนึ่งเนาะก็เป็นแบบชิลๆรับลมฮิวใจอีกแบบหนึ่งเงี้ยที่สงขลาเนี่ยวันนี้ก็ขอบคุณพี่สาวจริงๆนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วฝากไว้ด้วยนะครับกับ patois.com นะครับ patois นะครับ
ครับผม
.com เว็บไซต์รีวิวท่องเที่ยวนะครับตอนนี้เรามีแล้วเวลาไปไหนสถานที่ท่องเที่ยวไหนเราเก็บรูปไว้อยู่แล้วใช่ไหม
อย่าเก็บไว้คนดูคนเดียว
ถ่ายรูป
ถูกต้องอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวครับเอามาอวดกันแล้วรีวิวเนี่ยเราก็มี
ใช่
point มีแต้มเนี่ย
โอ้มีพอยให้ด้วย
ให้สะสมให้ด้วยแลกเป็นส่วนลดน้ำมัน PT แลกเป็นส่วนลดอาหารแบรนด์ดังแลกเป็นส่วนลดโรงแรมได้ด้วยคือมันเยอะมากๆอย่าลืมนะต้องมารีวิวใน
ว้าว
patois.com นะครับก็วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องลักพาทัวร์ EP นี้ด้วยนะครับและครั้งหน้าอยากให้เราไปไหนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อ่ะกินต่อโอ้โหหยุดไม่ได้
ไม่อยู่แล้วพอละ
อร่อยอร่อย โอ้โห